ถ้าเราพูดถึงรัฐศาสตร์ประเทศไทยเนี่ยนะฮะเก่าแก่ที่สุดก็ต้องยอมรับว่าจุฬานะจุฬาเนี่ยเริ่มก่อนมันมีพัฒนาการมาตั้งแต่นู่นสมัย รัชกาลที่5นะครับตั้งแต่เป็นอะไรโรงเรียนฝึกหัดข้าราชการพลเรือนนะแล้วก็มีพัฒนาการมายาวนานนะฮะ จนกระทั่งเป็นคณะรัฐศาสตร์ปัจจุบันนะครับ ส่วนของธรรมศาสตร์นะฮะ ก็เริ่มก่อตั้งมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดนะ20 มีนา 2476 นะครับในช่วงนั้นเองนะฮะจุฬาเนี่ยถูกยุบนะ รัฐศาสตร์จุฬาเนี่ยถูกยุบมารวม กับธรรมศาสตร์นะฮะเป็นอันหนึ่งเดียวกันนะครับอันนี้คือแล้วก็ต่อมานะอย่างที่ดีธรรมศาสตร์ไอ้จุฬาเนี่ยเขาก็มีการฟื้นฟูคณะรัฐศาสตร์จุฬานะครับตั้งแต่ประมาณสิงหา 2491 นะฮะอย่างไรก็ดีนะครับการเรียนทั้งสองมหาลัยนี้นะครับในยุคแรกๆเนี่ยนะฮะมันก็เป็นการเรียนเพื่อที่จะ อะไรฮะ ป้อนเข้ากับระบบราชการเป็นหลักก็คือไปเป็นข้าราชการกระทรวงมหาดไทยนะกระทรวงการต่างประเทศนะครับส่วนแล้วก็เรียนไปเป็นปลัดไปเป็นนายอำเภอไปเป็นนักการทูตเป็นหลักดังนั้นเนื้อหาวิชารัฐศาสตร์ในช่วงนั้นเนี่ย มันก็เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับอะไรฮะ เรื่องระเบียบงานสารบรรณการจดทะเบียนนะฮะทะเบียนคนทะเบียนวัวทะเบียนควายต่างๆนะรวมทั้ง มีการอยู่หอในช่วงนั้นนะการเรียนรัฐศาสตร์นะ ทั้งสองแห่งเนี่ยมีการอยู่หอมีการฝึกวินัยแบบทหาร นะครับอะไรต่างๆนะเพราะว่ามันต้อง ป้อนนะเข้าสู่ระบบราชการดังนั้นเนี่ยนะครับองค์ความรู้ในช่วงแรกๆนะฮะ มันก็จะเป็นการ เรียนนะครับมันไม่ได้เป็นไอ้ความรู้เพื่อความรู้นะครับมันเป็นความรู้เพื่อที่จะไปปฏิบัตินะมันไม่ได้เป็นไอ้ knowledge for knowledge sake นะมันเป็น knowledge for practice มากกว่านะครับอย่างไรก็ดีนะครับในช่วงหลังสงครามโลกที่2เนี่ย2491 2492ทั้งธรรมศาสตร์จุฬาเนี่ยก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยน นะฮะหลักสูตรเนี่ยให้เน้นไอ้ความว่า political science มากขึ้นเพราะแต่เดิมเนี่ยมันพูดไม่ได้เต็มปากว่ารัฐศาสตร์ไทยในยุคบุกเบิกเนี่ยมันน่าจะตรงคำว่า government หรือว่าเป็นไอ้ civil service school มากกว่าแต่ช่วงหลังเนี่ยหลังสงครามโลกที่2เนี่ยนะครับมันก็มีการเรียนการสอนที่เป็นเนื้อหาสาระที่เราเป็นไอ้ political science proper คือเน้นรัฐศาสตร์มากขึ้นนะฮะมันก็ตอนหลังก็เริ่มมีหลายมหาลัยนะตั้งแต่จุฬานะเชียงใหม่รามคำแหงเกิดพร้อมๆกันมสวอะไรต่างๆนะสรุปก็คือว่าสารภาพรัฐศาสตร์เนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยเน้น นะ เป็นวิชาชีพมากกว่า แต่อย่างไรก็ดีในช่วงหลังๆเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นมีการปรับหลักสูตรในทุกแห่งนะก็เป็นวิชาการมากขึ้นมันก็ยังมีที่ถกเถียงครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยสภาพของรัฐศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นวิชาชีพหรือวิชาการยังเถียงกันอยู่นะฮะอันนี้คือ ผมสรุปให้ฟังทั้งอดีตและปัจจุบันนะครับทีนี้ผมจะฉายภาพให้เห็นว่า จุดอ่อนจุดบอดหรือว่าปัญหาของไอ้รัฐศาสตร์ไทยในบริบทสังคมการเมืองปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างนะผมจะเล่าให้นักศึกษาฟังนะครับประเด็นแรกเลยนะฮะ คือการถูกตะวันตกครอบงำนี่เป็นเรื่องใหญ่นะฮะฝรั่งก็เห็นด้วยกับไอ้ปัญหา ของรัฐศาสตร์ไทยนะฮะ ถ้าเราเรียนเนี่ยพวกน้องๆยังไม่เรียนแต่ถ้าเรียนเนี่ยเราจะรู้เลยว่า เราเรียน เริ่มมาก็โผล่ขึ้นมาก็โซเครติสนะ อริสโตเติลเพลโตอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะฮอบล็อกรุสโซแมคเคเวลลี่ต่างๆมันเป็น รัฐศาสตร์ที่อยู่ ในแวดวงตะวันตกเท่านั้นนะครับก็ ถ้านับเวลามันก็ประมาณ 2,000 กว่าปีนั่นเอง นะครับ 2,800 กว่าปีเก่าสุดโซเครติสนะฮะถ้าเราเริ่มจากโซเครติสแต่ น้องๆทราบไหม อียิปต์นะฮะ 6,000 ปี ถามว่ามีรัฐศาสตร์อย่างมีแล้ว นะฮะ เมื่อไรก็ตามนะที่มีชุมชนการเมืองเกิดขึ้นมีการใช้อำนาจรัฐตอนนั้นเกิดวิชารัฐศาสตร์แล้วใช่ไหมแต่เราก็ละเลยเราไม่ได้เรียนอาณาจักรไอยคุปต์ที่ยิ่งใหญ่ 6,000 ปี อาณาจักร บาบิโลนไม่ทราบว่าเราเคยทันไหมเคยได้ยินไหม บาบิโลนเนี่ยบาบิโลนเนี่ยนะจักรพรรดิยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะ มันมีจักรพรรดิชื่ออะไรนะฮะอยู่ท่านหนึ่งเนี่ย ฮัมมูราบี นะจักรพรรดิฮัมมูราบีเป็นผู้ให้กำเนิดนะบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่เก่าแก่ที่สุดในโลกก็ประมาณเกือบ 4,000 ปีเห็นไหม ถัดจากนั้นยังมีอะไรครับจีน 4,000 กว่าปีนะตั้งแต่ราชวงศ์อะไรเนี่ยโซเซีย อะไรต่างเนี่ยเยอะแยะหมดเลยนะ 4,000 กว่าปีนะฮะแต่เราไม่ได้เรียนถูกไหมเพราะเราถูกครอบงำตะวันตกอินเดียก็ 4-5,000 ปีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าปรัชญาการเรียนการสอนรัฐศาสตร์ที่เริ่มจากตะวันตกนะพวกเพลโตอริสโตเติลอะไรต่างเนี่ยไม่น่าจะเพียงพอนะถ้าเราจะบอกว่า เราเป็นนักรัฐศาสตร์ที่ รอบรู้เนี่ยมันพูดไม่เต็มปากถ้าเราไม่เรียนนะฮะรัฐศาสตร์จากตะวันออกจากแอฟริกาจากอะไรต่างที่มีเฉพาะที่มันโดดเด่นนะครับตรงนี้ผมก็ฝากไว้นะ พวกเราอาจจะไม่เคยได้ยินไหม ว่ามันมีไอ้คัมภีร์อย่างภควัตคีตาเนี่ยนะของอินเดียยิ่งใหญ่มากนะ ราชนิติเคยได้ยินไหมราชนิติธรรมนิติ จักรวรรดิวิวัฒน์12สังหวัตถุ4อะไรเงี้ยใช่ไหมผมเนี่ยถ้าเราไม่เรียนเหล่านี้รัฐศาสตร์พูดไม่เต็มปากว่าเราเรียนรัฐศาสตร์ที่รอบรู้นะแล้วที่เป็นความรอบรู้นะนี่คือปัญหาการแรก นะฮะ ประการที่2นะฮะ ประการที่2คือว่า เราปฏิเสธไม่ได้ว่าพลวัตการเปลี่ยนแปลงมันมีพลังมหาศาลนะฮะ นะครับ แล้วไอ้ความรู้ ของรัฐศาสตร์ที่มันจะให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง นะของบริบทของในสังคมไทยทั้งโลกเนี่ยมันตามไม่ทัน นะครับ สังคมไทยนั้นนะครับประกอบด้วยคลื่น นะ3ลูกนะครับของอาร์วิน ทรอฟเลอร์นะ Third Wave นะฮะไม่ทราบเคยอ่านป่ะนะคลื่นลูกแรกคือเกษตรคลื่น2อุตสาหกรรมคลื่น3คือ สังคมข่าวสารนะฮะ นะครับ การเปลี่ยนนะ จากคลื่นหนึ่งไปคลื่นสองคลื่นสามเนี่ยนะสังคมไทยมันปนกันอยู่นะบางคนเนี่ยยังอยู่ใน คลื่นหนึ่งอยู่ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีจำนวนมากนะอาจจะไม่มากที่สุดสัก28 ล้านประมาณนี้นะ ส่วนคลื่นที่2เนี่ยนะคืออุตสาหกรรมเนี่ยเดี๋ยวนี้มันน่าจะมากกว่าแล้วในสัดส่วนผมคิดใกล้ๆกัน20-30 ล้านนะเกือบ30 ล้านแต่มีจำนวนน้อยนิดนะที่อยู่ในคลื่นที่3นะคือสังคมข่าวสารนะ ถามว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงนะของกระแสอารยธรรมคลื่น1 2 3ก่อให้เกิดอะไรฮะเกิดการขยับทางสังคมนะมันมีคน จากภาคเกษตร ขยับเข้ามาสู่ในภาคอุตสาหกรรมภาคบริการมากขึ้น นะไอ้การขยับเขยื้อนตัวทางสังคมมันก่อให้เกิดอะไรฮะ มันก่อให้เกิดปรากฏการณ์อย่างน้อยผมว่าประมาณ 4-5 อย่างประการแรก ความตื่นตัวทางการเมืองสูงมากนะพอเราเห็นไหมว่าช่วงหลังมันมีนะ มีม็อบมีอะไรต่างๆเนี่ยนะเราได้รู้ว่านะเขาต้องการมีส่วนร่วมมีส่วนแชร์ในอำนาจรัฐมากขึ้น นะฮะประการที่2นะครับวัฒนธรรมทางการเมือง นะฮะ จากเดิมเนี่ยเขาเรียกเป็นวัฒนธรรมการเมืองแบบอะไรคับแคบนะ parochial นะแบบไพร่ฟ้าแบบ subject political culture ตอนหลังเนี่ยนะหลังจากที่มันสังคมมันขยับตัวนะครับ นะมันมีกลายเป็นว่าวัฒนธรรมการเมืองของผู้คนในสังคมไทยมันเปลี่ยน มันเป็นไอ้ participatory political culture เป็นวัฒนธรรมการเมืองแบบอะไรฮะการมีส่วนร่วมมากขึ้น ในขณะเดียวกันนะมันไม่ได้บริบทที่มันปรับเปลี่ยนเนี่ยนะ อารยธรรมของคลื่น 3-4 ลูกเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะในสังคมไทยในระดับโลกก็เปลี่ยน นะครับน้องๆจะได้เห็นว่าใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันมีม็อบเยอะแยะเลยนะทั้งอาหรับสปริงมีทั้ง เริ่มจะมีไทยสปริงก็ว่าไปนะเห็นไหมเดี๋ยวนี้คนให้ความสนใจกับพวกเสื้อเหลืองเสื้อแดงพวกหน้ากากขาวมากกว่าการประชุมสภาทั้งไปผมเห็นการประชุมอภิปรายงบประมาณคนไม่ค่อยฟังอย่างนี้เท่าไหร่ใช่ไหมการประชุมสภาคนก็ฟังน้อยแต่คนให้ความสนใจกับนะไอ้พื้นที่ที่มีการต่อสู้กันนะในเชิงความคิดเชิงอุดมการณ์นะ ในการเมืองระดับที่เรียกว่าเป็น direct นะ democracy มากขึ้นใช่ไหมครับก็คือเป็นการประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยทางตรง หรืออาจจะเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยแบบไหน แบบ new politics การเมืองใหม่ นะหรือบางทีก็เรียกเป็นการเมืองบนท้องถนนคือพวกม็อบนั่นเองนะฮะเห็นไหม mobocracy อะไรต่างๆนะฮะไอ้นี่คือกระแสของโลกมันก็เปลี่ยนไปนะครับ การกระจายอำนาจ นะกระแสเรื่อง decentralization การกระจายนี่ก็เป็นปัญหาสำคัญที่รัฐไทยกำลังเผชิญอยู่นะมันมีการเรียกร้องที่ให้รัฐส่วนกลางเนี่ยพยายามกระจายอำนาจมากขึ้นนะฮะ ประการต่อมาอันนี้สำคัญ นะอันนี้น่าสนใจและตื่นเต้นมาก คือ social revolution นะ อารยธรรมคลื่น 2-3 ลูกมันก่อให้เกิดการขยับเคลื่อนตัวสังคมคือการปฏิวัติทางสังคม อย่างที่ผมได้เกริ่นนำแล้วคือพวกอะไรฮะอาหรับสปริงนะมันเกิดขึ้นแล้วเริ่มต้นที่ตูนิเซีย ลุกลามที่อียิปต์เยเมน ปัจจุบันกำลังเรียกร้องที่ซีเรียเห็นไหม นะมันเป็นการกระแสการเรียกร้องที่การเพื่อเปลี่ยนปฏิวัติทางสังคมนะเพื่อต้องการอำนาจกลับคืนมาสู่ประชาชนนะนี่คือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้น ถ้ารัฐศาสตร์นะยังไม่ตระหนักนะยังไม่รับรู้นะสภาพการที่มันเปลี่ยนแปลงผมคิดว่ามันเป็นจุดบอดประการที่สองนะครับ นะฮะประการต่อมาฮะ นะฮะ อันนี้สำคัญ มากของสังคมไทยเพราะสังคมไทยวันนี้นะเป็นยูนิคมันค่อนข้างพิเศษ ก็คือผมคิดว่าการเรียนการสอนรัฐศาสตร์ในบ้านเราเนี่ยบางทีมันขาดมิติทางประวัติศาสตร์นะเหมือนผู้ดำเนินการจะได้เปรียบท่านอาจารย์มงศักดิ์เนี่ยท่านจบทั้งประวัติศาสตร์ทั้งรัฐศาสตร์นะ ถ้าเราไม่เข้าใจประวัติศาสตร์นะครับมันจะ เวลามาเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยนะฮะมันจะวิเคราะห์ต่างๆไม่แหลมคมนะไม่ลึกซึ้งนะตรงนี้สำคัญมากนะของเราเนี่ย การเรียนการสอนรัฐศาสตร์ไทยมันไม่ค่อยเน้นมิติทางประวัติศาสตร์ แล้วก็ไอ้เรื่องระบบความสัมพันธ์ในเชิงอำนาจ ที่เราระบบอุปถัมภ์ไอ้ patronage system นี่ก็สำคัญ ซึ่งเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยเครือข่ายเดี๋ยวผมคิดว่าท่านอาจารย์โอฬารอาจจะยกตัวอย่างไอ้เรื่องไอ้ความสัมพันธ์ในระบบอุปถัมภ์ในสังคมไทยซึ่งมันค่อนข้างลักษณะพิเศษกว่าสังคมอื่นคือสังคมอื่นอาจจะมีแต่มันน้อยของเรามันเข้มข้นมากนะฮะ อันนี้นี่คือผมคิดว่าปัญหาของรัฐศาสตร์ที่สำคัญคือ เราขาดมิติทางประวัติศาสตร์แล้วก็เราไม่เข้าใจในความสัมพันธ์ในเชิงอำนาจในรูปแบบ การอุปถัมภ์ค้ำชูนะฮะตรงนี้ ผมยกตัวอย่างให้เราฟัง นะฮะ ไม่ทราบว่าเราเคยได้ยินป่ะผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้ยินนะไม่เคยได้ยิน เขาบอกว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่มีครอบครัว แต่เราไม่เคยมีระบบครอบครัวที่เข้มข้น นะฮะ ใช่ไหมฮะ ระบบครอบครัวของเราอ่อนมาก นะครับแล้วจะบริหารจัดการอย่างไรไปปกครองยังไง นะฮะก็แน่นอน นะ ก็ให้รัฐปกครองประชาชน ก็เป็นเพียงอะไรฮะ ฝุ่นน้อยๆนะฝุ่นน้อยๆนะครับ atomized individual ที่ถูกรัฐปกครองเพราะเราไม่มีรากฐานเราไม่มีแม้กระทั่งแท้ถูกไหมระบบแท้ในสังคมไทยไม่มี อัตลักษณ์ไม่มีถูกไหมชนชาติสยามมันก็ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้นะถูกไหม ถามว่าคนไทยจากไหน ผมไม่แน่ใจไม่ทราบนักประวัติศาสตร์จบปริญญาเอกประวัติศาสตร์จะตอบได้ป่ะใช่ไหมเราไม่เคยรู้เลยว่านะ อัตลักษณ์ของเราของคำว่าไทยหรือสยามเป็นยังไง พวกเราทราบไหมจีนเนี่ยเขามีนะ จีนเนี่ยนะครับเขามีตำนาน ทุกคนเชื่อถือเหมือนกัน นะผานกู่พวกเราถ้ามีเวลาผมจะเล่าให้ฟังนะผานกู่ผู้เบิกฟ้าแยกดินนะเป็นต้นกำเนิดของมนุษย์เนี่ยเขามีตำนานเรื่องพวกนี้ญี่ปุ่น อามังเทราสึ เคยได้ยินไหม สุริยะเทวี นะคนญี่ปุ่นทุกคนเกิดจากเทพเป็นผู้หญิงนะสุริยะเทวีเป็นผู้หญิงเห็นไหม เขามีความเชื่อว่าคนญี่ปุ่นทุกคนเป็นลูกของ ลูกพระอาทิตย์ลูกจากเทพ นะฮะอามังเทราสึนะครับของเราไม่มีถูกไหมของเราถ้าจะมีนะ อาจจะต้องไปดูในตำราในตำนานแบบไทยลาวเผ่าไทยลาว มันมีตำนานเหมือนกันนะซึ่งผมไม่แน่ใจพวกเราเคยได้ยินป่ะนะว่า พวกเผ่าไทยหรือสยามเกิดจากน้ำเต้า นะครับแถนหลวงนะเขาเรียกแถนหลวงนะ ผีบ้านผีเมืองผีผู้เป็นใหญ่เรียกแถนหลวงเนี่ยนะ ก็ส่งลูกชายที่ว่าขุนบรมราชาธิราชนะเป็นต้นกำเนิดของชนเผ่าไทยลาว นะฮะแล้วคนมันน้อยฮะ ขุนบรมราชาธิราชมีเมีย มีพระมเหสีสององค์สองพระองค์ แต่ว่าประชากรมันไม่มีก็อธิษฐานแถนหลวงว่า อยากจะได้ประชากรชนเผ่าไทยลาวมาหน่อย แถนหลวงก็คือเทวดาผู้เป็นใหญ่นะเป็นบรรพบุรุษของชนเผ่าไทยลาวก็ส่งน้ำเต้ามานะ มาอยู่ในกลางสระเลยนะกลางสระของเมืองในช่วงนั้น เขาบอกเอ๊ะพวกคนไทยหรือคนสยามเมื่อเกิดจากน้ำเต้านะ เกิดยังไงฮะ ขุนบรมราชาธิราชก็อธิษฐานอีกครั้งหนึ่งว่าขอให้ส่ง แถนซีเรียกแถนซีนะก็เป็นเทวดาอีกองค์มาช่วยเจาะลูกน้ำเต้าหน่อยได้ไหมนะแถนหลวงก็ส่งแถนซีมาเจาะใช้สิวนะพวกเราเนี่ยเกิดจากสิว ไปเจาะน้ำเต้านะมันก็แล้วแต่ว่ามันเจาะมาเป็นผิวขาวผิวดำอะไรต่างๆนะใกล้ปลายสิวใกล้โคนสิวเรารู้จักสิวไหมสิวที่มันขูดไม้ นะเจาะมา ของเราน่าจะเจอไอ้โคนปลายสิวมันก็เลยตัวดำๆเนอะไหม ตัวดำๆหัวหยิกๆใส่ก๋วยเตี๋ยวแดงๆอะไรต่างเนอะไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เคยรู้รากประวัติศาสตร์เราเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ มันสำคัญอย่างไร มันสำคัญถูกไหม ความภาคภูมิใจในความเป็นไทยในความเป็นสยามนะครับมันมีความสำคัญว่าทัศนคติของอีลีทหรือชนชั้นนำมันมองสังคมอย่างไรตรงนี้แต่เราไม่มีตรงนี้เราลอยมากเลยเราไม่รู้รากเหง้าตัวเองนะครับ